ดอกนี้นี่แน่72 บาทได้ นี่แน่นี่แน่50 บาทดอกนี้สวยตัวไว้มาแบบนี้ขอเถอะขอเถอะลูกพี่804 บาทว้าวของเท่นี่แหละก้อนโตมาแล้วจ้าเงินรางวัลก้อนโตนะพี่นะมาให้ 1,006 บาทนะจ๊ะ
โมฟังกันตรึมบองหนึ่งร้องทำนองสกา
เงินรางวัลซุปเปอร์ mega
โมเดเนียงนาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอเมื่อบองยิงยงยอดโบงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกก
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ราบสวัสดีจ้าวันนี้ก็กลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะพี่ๆนะนั่นก็คือเกม Bakery Bonanza นั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่เค้กของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะเราจะมาลุ้นกันเลยดีกว่านะพี่ๆนะจะได้กำไรหรือว่าจะได้กำหมัดนะจ๊ะวันนี้พางบมา 1,300 บาทนะพี่ๆนะตกด้วย bet เท่าไหร่ดีจ๊ะ bet 10ดีไหมอะ bet 20เลยมา หมุน auto ยาวๆเลยดีครับสัก10หมุนไปก่อนนะเบาๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป30มาอีกแล้ว8 บาทว่าไงต่อคูณ2ดอกนี้มาพายไม่จ่ายวะ bet 20เลยนะมาแค่8 บาทหรอไม่ใช่แล้วเด้ ปึ้งเขาให้ไม่จ่ายดอกนี้ล่ะจ่ายหน่อยเถอะขอร้องแหละมาหน่อยเถอะสักดอกก็ยังดีฟรีเข้าดีครับมา8 บาทฟรีลงอีกตัวหนึ่งเถอะพุทโธธัมโมสังโฆขอร้องแหละมาอีกตัวหนึ่งเถอะเอ้ยไม่จ่ายว่ะพี่ๆเอ้ย มาคูณ2ดอกนี้จะจ่ายไหมฟรี ฟีเจอร์จะเข้าหรือไหมเนาะมา1 บาท2 บาทไปเลยต่อไว้ลง scatter เข้าอีกตัวเถอะขอร้องแหละ ลีลามากแม่ มาดิโอ้โห752 บาทสวยยังไงต่อดอกนี้ ยังไงต่อคะลูกพี่ขาดอกนี้จ้ามาดิมาดิมาดิโอ้โหไม่จ่ายว่ะ เงินรางวัลก้อนโตมาเฉยเลยนะพี่ๆนะมาพอให้766 บาทนะจ๊ะเงินรางวัล mega นะโอ้โหของแท้ว่ะ ของแท้ของแท้แท้วะนะจ๊ะพี่ๆมาอีกแล้ว3 บาทว่าไงต่อลูกพี่คูณ2ดอกนี้มาพอให้มาอีกแล้วโอ้โห2 บาทยังไงต่อลูกพี่ นี่แน่มาคูณ4มาอีกแล้ว8 บาทว่าไงต่อ จะจ่ายอีกไหมลูกพี่จ่ายอีกหน่อยก็ดีนะ นี่แน่ไม่จ่ายว่ะไม่จ่ายไม่จ่ายครับมูสเก็ตตุ้ยก็เข้าถ้าสเก็ตตุ้ยเข้าน่าจะดีนะพี่ๆนะแต่แม่งไม่เข้าอะดิ รอบนี้หมุน auto ดีไหม สัก30หมุนนะยาวๆไปเลยทีนี้ มา12 บาทว่าไงต่อคูณ4ดอกนี้ปึ้งเข้าง่ายคูณ4แม่งไม่แจกว่ะ นี่แน่มา4 บาทยังไงต่อลูกพี่คูณ2ดอกนี้ มาพายไม่จ่ายอีกแล้วจะจ่ายอีกไหมมาดี2 บาทยังไงต่อลูกพี่คูณ2ดอกนี้ มา2 บาทยังไงต่อลูกพี่คูณ4ปึ้งเข้าให้โอ้โหตัวแพงไม่ลงว่ะพี่เอ้ยตัวแพงแม่งไม่ลงว่ะ ไม่ค่อยจ่ายเลยจ่ายน้อยแต่ก็ยังดีอะจ่ายอยู่เลยนะพี่ๆนะ12 บาทคูณ4แต่ดอกแรกเมื่อกี้คือสวยมากมา16 บาทตัวไวลงแบบนี้หวานเจี๊ยบมาดีครับนี่แหละ48 บาทสวยดอกนี้นี่แน่72 บาทได้นี่แน่นี่แน่50 บาทดอกนี้สวยตัวไว้มาแบบนี้ขอเถอะขอเถอะลูกพี่804 บาทว้าวของเท่นี่แหละก้อนโตมาแล้วจ้าเงินรางวัลก้อนโตนะพี่ๆนะมับให้1,006 บาทนะจ๊ะเงินรางวัล super mega โอ้โหสวยว่ะดอกเดียวรู้เรื่องอ่ะใครที่สนใจก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะพี่ๆนะใครที่เข้ามาดูคลิปฟิล์มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มาคูณ6คูณ4 20 บาทได้ตัวไวลงแบบนี้มาพายโอ้โห1,944 บาทของเท่ว่ะเน้นกำไรนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่เน้นกำหมัดนะเงินรางวัลก้อนโตของเรา มาพายทีนี้เท่าไหร่ นี่แน่โอ้โหน่าจะ 1,000 กว่าโอ้โห1,977 บาทนะจ๊ะเงินรางวัล super mega ของแท้ว่ะ ของแท้แท้ว่ามา12 บาทยังไงต่อคูณ2นี่แน่นี่แน่4 บาทว่าไงต่อลูกพี่ทีนี้ มาอีกแล้ว8 บาทว่าไงคูณ8ดอกนี้ มาพาย144 บาทสวย ยังไงต่อไว้มาดิมาดิครับ1,296 บาทถือว่าสวยแหละ มาจะมาอีกไหมดอกนี้เงินรางวัลโอ้โหเงินรางวัล super mega นะจ๊ะ1,464 บาทคือสวย คือจึ้งอ่ะจึ้งแท้แม่นี่แหละของแท้มายังไงต่อลูกพี่ มาดี5 บาทว่าไงต่อจ๊ะ นี่5 บาทเองเหรอ จะจ่ายอีกหน่อยไหมอ่ะลูกพี่มาอีกแล้ว2 บาทยังไงต่อจ๊ะทีนี้ โอ้โหมา2 บาทเองเหรอเกินไปจ่ายหนักหน่อยดิ นี่แน่7 บาทว่าไงต่อ คูณ4มาพอให้ไม่จ่ายว่ะ นี่แหละมา1 บาทยังไงต่อลูกพี่คูณ2ปึ้งไม่จ่ายอีกแล้วจะจ่ายไหม จะจ่ายไหมขอเถอะมา6 บาทว่าไงต่อจ๊ะมาน้อยแต่ก็มานะพี่ๆนะได้กำไรมาแล้วได้กำไรมาตั้ง 5,000 เนี่ย บอกแล้วเว็บนี้ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เบาๆแต่ก็หนักอยู่นะมา10 บาทว่าไงดอกนี้คูณ2คูณ2นี่แหละคูณ2 30 บาทสวย มาดิตัวไวเต็มแผงนี่แหละ102 บาทได้ตัวไวลงหน่อย นี่แน่นี่แน่6 บาทได้ว่ะสวยว่ะเฮ้ยแต่ละดอกบอกไว้เป๊ะนี่แน่992 บาทได้ มาคูณ12ดอกนี้นี่แน่นี่แน่36ว่ะโอ้โหมีตังไปจ่ายเน็ตแล้วเว้ยนี่แน่224 บาทสวยคูณ20มาเถอะ โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตของเรามาแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าโอ้โหมาให้1,400 บาทนะพี่ๆนะเงินรางวัล super mega นะจ๊ะ อยากให้ฟรีเข้าจังอะจะแจกดีไหมอะถ้าฟรีเข้าอะ ไม่อยากซื้ออะเปลืองตังนะพี่ๆนะได้กำไรมาตั้งเยอะแล้วอะ เราได้กำไรมาตั้งเยอะแล้วอะนะพี่ๆนะมาอีกแล้ว2 บาทวางไงต่อจ๊ะ ง่วงนอนมาก มา6 บาท นี่แน่ไม่ค่อยจ่ายแล้วว่ะ แรกๆจ่ายดีมาก ยังไงมาอีกแล้ว4 บาทว่าไงต่อคูณ2ดอกนี้ปึ้งเขาให้ไม่จ่ายว่ะ ดอกนี้มาดีครับ3 บาทยังไงต่อลูกพี่คูณ2สเก็ตตุ้ยเข้าดีครับฟรีเข้าดีครับยังไงนี่แน่มาอีกแล้ว4 บาทได้นะคูณ4มา คูณ4มาเถอะขอเถอะขอร้องแหละนี่แน่นี่แน่ มาดีครับ8 บาทได้มาคูณ6จะยังไง จะได้กำไรหรือว่าจะได้กำหมัดนะพี่ๆนะดอกนี้โอ้โหไม่จ่ายแล้ววะ ขอท้ายพายุหน่อยเถอะขอท้ายพายุหน่อยเถอะนี่แน่มา1 บาทยังไงต่อจ้าลูกพี่ ท้ายพายุนี่ขอหน่อยโอ้โหมา2 บาทยังไงต่อจ๊ะมาก็ได้กำไรมาเยอะแล้วนะก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ
เต้นสกาเนอเนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไปเดอเดอเนียงเดอกกขาขาวยาวมันลงไป